ปา ปะ โห ตุ สุวินา หะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะโย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโท ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพ ทุกขา วุปสเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปริราหูปสมัง ธัมมเตเชนะโส
ตินา
นาสันตุปัทถวา สัพเพ พยา วุปสเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพ โรคา วุปสเมนตุเต นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเต ชยมังคะลัง นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเต ชยมังคะลัง นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเต ชยมังคะลัง ยังกิญจิ รัตนัง โลเก วิชชติ วิวิธัง ปุถุรัตนัง พุทธสมัง นาทิ ตัสมา โสตถี ภวันตุเต ยังกิญจิ รัตนัง โลเก วิชชติ วิวิธัง ปุ Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ
วิเทศพาณิชย์ไทยจีน คุณสมศักดิ์เชิญวิริยกุลกรรมการสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีน และคุณประเสริฐชูพงษ์สุวรรณกรรมการสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนได้ถวายเครื่องไทยธรรม ทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ
ท่านนะครับที่ร่วมสักการะนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เมื่อเราร่วมสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านออกไปบริเวณสนามได้เลยนะครับ หรือจะออกด้านข้างซ้ายหรือขวาพระสถูปได้เลยนะครับ แนะนำให้ออกไปที่สนามนะครับ สนามด้านข้างนะครับ ซึ่งจะมีพื้นที่ให้ทุกท่านได้พักผ่อนก่อนนะครับ
สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโต อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
แจ้งเจ้าหน้าที่ จิตอาสาทุกท่านด้วยนะครับ ถ้ามีการพบเห็นนะครับ มีเด็กหลงสองท่านนะครับ น้องพิมพ์กับน้องปูนะครับ อายุ 11 ขวบนะครับถ้าใครพบนะครับ ขอกรุณานะครับนำส่งคุณแม่นะครับ ที่บูธประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ทิโก อากาลิโก
ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่เสื้อเหลืองจิตอาสาได้เลยนะครับ เป็นเด็กน้อยนะครับ อายุ 11 เดือนนะครับ กับ 11 ขวบนะครับ น้องพิมพ์กับน้องปูนะฮะ
วะกสังโฆ ภะ โตภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุ นิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต วะกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทัก โยอัญชริ
แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ทุกท่านที่ได้มีการเวียนเทียนครบ3รอบสำหรับดอกไม้นะครับที่ท่านได้นำมาสักการะหรือว่าได้รับบริเวณทางเข้า
ระพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่สนามหลวง
นำมาสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้
ท่านสามารถที่จะนำดอกไม้นะครับกลับบ้านนะครับไปเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองกับครอบครัวได้นะครับ
ใกล้วันสุดท้ายนะครับวันที่ 2 มีนาคม
สำหรับดอกไม้ที่ทุกท่านได้นำมาเวียนเทียนนะครับได้สักการะเรียบร้อยแล้ว
2567นะฮะถือว่า เป็น
ทุกท่านสามารถนำดอกไม้นะครับ
ใกล้วันสุดท้ายวันนี้พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับผม
กลับไปยัง บ้านของท่านนะครับ เพื่อเป็นความสิริมงคลกับชีวิตได้นะครับ
ก็ขอนำบรรยากาศมาให้ชมนะครับ แล้วขอไลฟ์สดนะครับ เนี่ยครับผม ไลฟ์เสร็จตรงนี้แล้วก็คงจะ กลับแล้วนะฮะคงจะกลับแล้วนะครับขออนุญาตทุกคนนะครับ
คุณป้าผงนะครับ คุณป้าผงนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับขออนุญาตพบญาตินะครับที่
สาธุ ทุกท่านนะฮะ
บริเวณ
สารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
พระอาจารย์นะครับกราบขอบพระคุณครับผม
สังโฆ อาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเมตังโลกัสสา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ครับขออนุญาตประกาศนะครับคุณอัชรานะครับคุณอัชรามาพบน้องพีพีที่บริเวณเต็นท์พิธีการด้วยครับเต็นท์พิธีการคือเต็นท์เจริญพระพุทธมนต์แห่งนี้นะครับคุณอัชรามาพบน้องพีพีนะครับเต็นท์มันอยู่ตรงนี้แหละครับตรงที่เรากำลังพูดอยู่นี้นะครับก็คือเรียกเต็นท์พิธีการนะครับ ครับ คุณอัชราครับมาพบน้องพีพีที่เต็นท์พิธีการที่ได้ยินเสียงนี้นะครับขอบพระคุณครับ
Paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato
ครับสำหรับการสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุในคืนนี้นะครับ ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย ในขณะนี้พุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะครับ ที่หลั่งไหลมาเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการถวายสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุซึ่งได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับ ท่านที่ท่านได้สักการะบูชาเรียบร้อยแล้ว สามารถนำดอกไม้ธูปเทียนกลับไปเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตที่บ้านได้นะครับ ไม่ควรวางไว้จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับพระสงฆ์นะครับจากวัดไหนไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบได้นะครับ เดินมาสวยงามมากนะครับ ก็ให้ความเมตตากับเจ้าหน้าที่นะครับ เดินมาด้วยความเรียบร้อยนะครับ เหมาะกับสมณสารูปนะครับ ให้ความเมตตากับเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปยังภายในเต็นท์ให้บริการประชาชนนะครับ ขอบุญบารมีอันนี้นะครับ สะท้อนย้อนกลับไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ที่ให้ความเมตตาในการครั้งนี้นะครับ ให้เจริญอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนานะครับ และเจริญในสมณคุณทุกๆอย่างนะครับ จนบรรลุคุณวิเศษตามลำดับนะครับ ทั้ง ทั้งพระคุณเจ้าและลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ